Development Hell คือคำที่ใช้เรียกเกมที่ติดอยู่ในสถานะการพัฒนาหลายปีจนหลายคนเนี่ยลืม แต่นี่คือ 2 เกมครับที่รอดออกมาได้ เกมแรกคือ Final Fantasy 15 เกมนี้ติดอยู่ใน Development Hell นานถึง 10 ปีนะครับ นับตั้งแต่เปิดตัวในปี 2006 ในชื่อ Final Fantasy vs 13 ที่กะจะเป็น Exclusive ให้กับเครื่อง PS3 โดยเป็นส่วนหนึ่งของ Fabula Nova Crystallis กับเกมอื่นๆนะครับ อย่างภาค 13 ทั่วไปกับ Akito แต่เหมือนการพัฒนาเนี่ยจะหยุดนิ่งไปหลายปี แล้วก็มีการเริ่มใหม่หลายครั้ง จนในที่สุดก็ประกาศเปิดตัวใหม่อีกครั้งในปี 2014 แล้วได้วางจำหน่ายจริงในปี 2016 เกมที่ 2 คือ Half-Life 2 เกมนี้ติดอยู่ 5 ปีครับ เริ่มพัฒนาหลังจากวางจำหน่ายภาคแรก 6 เดือนในปี 1999 โดยวาล์วตั้งเป้าว่าจะให้ภาค 2 เนี่ยเป็นหนึ่งในเกม FPS ที่ดีที่สุด ซึ่งเกฟนิวเวลก็บอกนะครับว่าให้ทีมพัฒนาเนี่ยใช้เวลาได้เต็มที่ไม่มี deadline ซึ่งก็ทำเกมนี้ได้สำเร็จในปี 2004 แต่เราก็ไม่ได้เห็นภาค 3 สักที